สวัสดีครับเก่งศิลป์ครับฟังไป เพราะว่ามันบ่มีไม้นะเดี๋ยวผมจะไปจัดไม้ให้นะครับตอนนี้ผมจะไปเอาไม้กับมิกมา
โอ้ยเดี๋ยวบ่ทันเปิดก็ได้ไอ้เก่ง
ฮะ
ซ้อมรอบซ้อมกัน
โอ้นี่ละนี่ละนี่ละคือบรรยากาศครับไม่ได้ไล่ก็คือการซ้อมนะครับไล่บ่ได้ perfect นะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปนะครับไล่คือไล่อะนะครับ เรียนไม่ได้แค่เรียนยาวๆไปเลย แค่แค่บรรยากาศนะ เก่งเห็นรุดเด้อเอาไปติดเด้อ
อืม
ไล่ไปเดี๋ยวให้เก่งจะแปะตู้กับแปะตู้
มันเออมันอยู่ไอ้เก่ง แต่ว่าเที่ยวยางมัดเอาอยู่มันบ่เนี่ยนะ
แปะตู้กับมิกนะหายดีจ้ะครับ
มีเอาตัวอยู่หั่นมีอยู่อยู่ในกล่อง
ตู้ตู้ตู้มีวะ
บ่มี
ไม่
มีมีไม่บ่มีบ่ได้เอามา
ไม่บ่มีโอเคผมจะแปลไม่มาซึ่งกับว่าไกลครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับการ สิว่าซ้อมกับบ่แมนครับก็คือการผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายเล่นกันซื่อๆธรรมดาธรรมดาแล้วก็ ผ่อนคลายนะครับหลังจากที่เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วนะครับก็แฟรงนครปลาฟังไปเดี๋ยวผมจะไปเอาตู้ตู้นะครับตู้น้อยๆแล้วตู้ใหญ่ แต่ว่าผมก็ต้องใส่อุปกรณ์เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกล้องผมตกนะครับตอนนี้แล้วก็เบิ่งบรรยากาศกันไปนะครับ แล้วก็ผมก็ทิมลูกไว้ ผมทิมลูกไว้เพื่อนในยันครับตอนนี้ <laughs> ทิมลูกไว้กับงามศิลป์ผมว่าจะส่วนลูกมาเล่นฟาร์มมันไปพองามศิลป์มันบ่มา
เอากินจังได๋มันก็มานี่ดอก
เดี๋ยวมันก็มาวะ แล้วก็เบิ่งบรรยากาศไปเดี๋ยวผมจะไปตู้เล็กๆนะครับจะไปตู้เล็กแล้วก็ สามารถลอง featuring กันเบิ่งว่ามันจะแอคแอคซ้ำใดนะครับ พี่แฟงเล่นคีย์ดีได้ปะลอง feel กันก่อนดี แต่ว่าผมว่ากล่องพี่แฟงมัน มันมักแงกลงนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวขอบคุณดวงตาเด้อเบิ้งเบิ้งแบบแงกๆนี่แหละครับ ไอ้แฟงเล่นดีนะ แล้วก็ไอ้เก่งคีย์บอร์ดดีแล้วก็ไอ้เก่งจะเป่าคุยไซแล้วก็คีย์บอร์ดเป็นบีนะครับ
ผมเมื่อได้เจอ เธอทุกครั้ง สิ่งหนักหนา ลงในใจ ไม่รู้หาย ยิ่งยามยิ้ม ยาม ยามดูพลิ้มพลาง อีกไม่นานจันทร์ไม่วายจะไปถึง อยากจะรู้ว่ามีใครในใจหรือยัง
กล่องมันแงกลงเองเนี่ย
จะหวัง ได้ในใจ
<laughs> มันแงกลงเองโอเคนะกล่องมันแงกลงเองทำงานนี่
ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามเฮ็ดก่อนมันมันขึ้นแงกลงเอง
หากว่ายัง ยังไม่มี เจ้าใจ
มันตัวนี้ไหมเดี๋ยวหาตัวนี้กัน
อย่าพึ่งด่าเก็บฉันไปพิจารณา แต่ดูเหมือนเธออยู่สูงเกินจะไขว่คว้า และดูไกลเธออยู่ไกลออกไปทุกที ก็เธอนั้น เป็นดังฝัน ก็ไม่เห็นมีจริงสักที หลับตาฝันดีตื่นมาไม่มีแม้เงาเธอ เธออยู่ไหน เธอเป็นใคร ใจฉันเพลอ เฝ้าละเมอถึงทุกวัน ไม่รู้หาย หากว่ายัง ยังไม่มีเจ้าใจ ฉันไปพิจารณา แต่ดูเหมือนเธออยู่สูงเกินจะไขว่คว้า และดูไกลเธออยู่ไกล ออกไปทุกที ก็เธอนั้น เป็นดังฝัน ก็ไม่เห็นมีจริงสักที หลับตาฝันดีตื่นมาไม่มีแม้เงาเธอ เธออยู่ไหนเธอเป็นใคร ใจฉันเพลอ เฝ้าละเมอถึงทุกวัน ไม่รู้หาย ยามยิ้มและยามยามดูพลิ้มพลาง ดาวฝันใฝ่ ดาวในฝันของฉันคือเธอ ใจฝันใฝ่ ดาวในฝั นคนนั้นคือเธอ
ผมว่าบ่ต้องใส่มิกครับการเนี่ยเอาสดๆกันเลยครับ ดนสดเลยครับ
จีเรื่องไป
ครับครับดนสดเลยครับงานนี้ ผมจะเล่นกีตาร์นะครับงานนี้ ใส่กีตาร์อาจจะใส่ harmonic นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแฟนจะเล่นคีย์ใดนะครับ G กับ C แฟง G C G C D ก็แล้วแต่แฟนจะเล่นนะอาจจะเป็นการแทรกกันนะแหละแฟนเป็น บ่มีบ่ไม่นวลกันเลยครับงานนี้ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไร พอได้แฟง
ที่อย่างนี้
ไม่รู้ C เอา C กับ G C กับ G
สี่ มันถดขี่ คีย์บอร์ดตัวนี้มันถดขี่เนาะ
มันจะมันจะแทรกกันได้ครับเพราะว่ามันเป็นการล็อกคีย์นะครับแล้วก็ไอ้แฟงไอ้แฟงเป็นหลักผมจะแทรกกันนะครับ การแทรกกีตาร์หรือการแทรก harmonic นะครับก็แฟงเป็นหลักกันแล้วก็ ไอ้แฟงจะเล่นคีย์บอร์ดนะครับหรือเปียโนหรือยังโหนะ ว่างานผมสิแม่ตู่แล้วผมมือแล้วบ่ต้องครับงานนี้
นั้น ในใจของฉันว่างเปล่าเต็มไปด้วยเรื่องราว ที่มันไม่อยากจำ ชีวิต มันเต็มไปด้วยสีดำอยากได้ยินเพียงสักคำว่ารักจากใครสักคน ขอบคุณฟ้า ที่ไม่รังแก ให้ใจของฉันเจอคนที่เฝ้า คอยเธอมาเติมให้ใจที่มันขาดหายดังรุ่งที่อยู่บนฟ้าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงให้โลกดูสดใส เธอ มาเปลี่ยนใจที่มืดดำบอกช้ำให้มันมีความหมายจากนี้ไป จะมอบให้หมดทั้งใจเพื่อเธอ จากนี้จะมีเราที่ก้าวไป ไม่ว่าพบเรื่องใด จะไม่ปล่อยมือกัน พรุ่งนี้เป็นไงมันไม่สำคัญแค่ขอเราอยู่ด้วยกัน ก็พร้อมจะผ่านทุกเรื่องราว ขอบคุณฟ้า ที่ไม่ รังแก ให้ใจของฉันเจอ คนที่เฝ้า คอย เธอมาเติมให้ใจที่มันขาดหายดังรุ้งที่อยู่บนฟ้า เธอเข้ามาเปลี่ยนแปลงให้โลกดูสดใส เธอ มาเปลี่ยนใจที่มืดดำบอกฉัน นั้นมีความหมายจากนี้ไป จะมอบมีหมดทั้งใจ เพื่อเธอ จากนี้ไป ทั้งใจ เพื่อเธอ จริง
แฟนนครปลาครับแฟนนครปลานะครับขอบคุณดวงตานะครับติดตามนะครับบรรยากาศการผ่อนคลายนะครับ ผมไม่ได้ perfect นะครับแต่แค่การมาเล่นมายังกันแหละครับกับ คนมักดนตรีนะครับมาเล่นน้ำกันนะครับผมมาเล่นกับแฟนผมกะ กะมาเล่นดนตรีมาเล่นยังครับมาเล่นกันแล้วก็นี่เมื่อเล่นแล้วก็นี่เมื่อนะครับไอ้แป้งก็จะเล่นคีย์บอร์ดผมก็จะแทรกๆไปไอ้แป้งพักไปเลย ที่ได้แฟน สี่ป่ะ สี่หรือดี
สี่นะสี่
สี่ เดี๋ยวตามอีก บอกไปได้ บอกไปได้
เพิ่งรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน ใช้ชีวิตลำพั ง ฟ้าทุกเช้าดูอ้างว้างตั้งแต่เธอจากไป มันดูแค่ไป ดาวทั้งฟ้าคว้ามา ได้ ใครจะรวมชื่นชม เอาผิด ยามค่ำคืนยังยืนมองขอบฟ้า เธอสบตา กับฉันบ้างหรือเปล่า คิดถึงเธอคนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ แต่เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งใด หัวใจมีแต่เธอ ห้องนอนของเธอและฉัน ที่วันนั้นมันดูแคบไป เพิ่งจะรู้มันกว้างใหญ่เกินจะนอนคนเดียว ยามค่ำคืนยังยืนมองขอบฟ้า เธอสบตา กับฉันบ้างหรือเปล่า คิดถึงเธอคนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ที่ยังคงรักเธอแต่เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งใด หัวใจมีแต่เธอ คิดถึงเธอคนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย จะยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งใด หัวใจมีแต่เธอ ได้ยินไหม คิดถึงเธอ พ่อเราปะ เกี่ยวให้มันเบิดได้ไหม เกี่ยวอย่าง ไปเกี่ยวเพลงเนาะเปิดเพลงก่อน
ไม่ได้กันได้ไม่ได้ไม่ได้กันจับละ
ก็มาลองเพลงก็
ไม่ได้กันนะครับ เดี๋ยวจะไปจอบลงเลยดิไอ้ละไปนี่ไม่ได้กันจับละกัน กี่เลยแฟน สี่จี สี่ป่ะสี่เนาะ สี่เลยจี สี่สี่โอเคเอาสี่นะ
เดี๋ยวก่อนเพลงกันนะ
เอาไม่ได้อะไรสี่ ผมจะ ผมจะแจมนะครับ
เพลงก็ไม่ฟังเพลงเหรอ
บัว
พ่อเราเนี่ย
บัว
จากวันที่ฉันและเธอ อยากจะเจอและบอกรักกันช่างสุดแสนหวาน จะรักเพียงเธอผู้เดียว เดียว โอ้ความรักที่แสนงดงามตราบวันตายขอเพียงได้เจอสักครั้งเดียว ทุกสิ่งเปลี่ยนไป ด้วยรัก จะไม่ลืมในถ้อยคำ ที่เธอเคยบอกฉัน ว่าเราจะรักกันตลอดไป สัญญาว่าจะรักกัน ฉันเธอ ต่างเข้าใจ รัก เธอตลอดไป เพราะว่าใจเป็นของเธอ โอ้ความรักที่แสนงดงาม เดิน หัวใจ ไม่เคยมีใคร เหมือนเธอ เธอ จะไม่ลืมในถ้อยคำ ที่เธอเคยบอกฉัน ว่าเราจะรักกันตลอดไป สัญญาว่าจะรักกัน ฉันเธอต่างเข้าใจ รัก เธอตลอดไป เพราะว่าใจเป็นของเธอ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ก็ยังส่งใจไปถึง รักยังติดตรึง มีแต่เธอทุกลมหายใจ รักยังติดตรึง อยู่กับเธอทุกลมหายใจ
แฟนไหลเองล่าไหลเอง
บ๊ายบายครับมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ
เวลาพอกันไหมครับโอเคนะครับบ๊ายบายนะครับเวลาพอกันไหมนะครับบ๊ายบายนะครับผมก็ต้องติดตามเดินยังมีคนยังมีคนเบิ่งอยู่นะ
แต่เก่ง ไอ้เก่ง โอ้ย
โอเคนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับแล้วก็บ๊ายบายโอเคนะครับนะครับเดี๋ยวจะสโลว์ สั่งลาอ่ะสโลว์สั่งลานะ
บ่เป็น
แบบว่าพิวๆสั่งลานะอ่ะสั่งลานะมันยังมีคนดูอยู่ตอนนี้ อ่ะดวงตาอีกด้วยอ่ะ ไอ้แฟงกะอาจจะเรียนรู้จะลองกันนะอ่ะมันยังมีคนดูไอ้แฟงอยู่ตอนนี้ อ่าดวงตาดับผมโอเคดวงตาดับแล้วนะ เออเดี๋ยวมาเลยไหมดวงตาดับกันเลยนะนะ
เคยมีใจ
อ่าอ่าเพลงสุดท้ายนะครับเอาดวงตาดับไปละผมบ่อยเขาจะดับเขาจะกระดับมันนะ
ให้ใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีเพี ใครมากมายคือเธอ แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจะมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าต่อจากนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย คือสุดท้ายของทั้งชีวิต และหัวใจ
โอเคนะครับเพราะว่าดวงตาดับหมดแล้วนะครับก็ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ผมมาเยี่ยมมาเล่นกับแฟนนะครับนะครับ โอเคนะเอามาหนาผมเนี่ย ผมมาเล่นกับแฟนผมก็จะไม่แฟงบางครั้งกับแฟนครับบางครั้งกับจินนะครับก็บางทีผมมาผมก็บ่เล่นเนี่ยผมมาถ่ายบรรยากาศซื่อๆนะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็แต่ว่าเธอได้แฟง ไอ้แฟงบ่มีเวียกกันนะครับแต่ไม่เวียกผมก็บ่กวนบางเทื่อผมก็ไปตีกลองสุดมาหนึ่งเพิ่งพูดถ้าพูดนี่กลองสุดเลยครับกลองสุดล้านล้านตัวนะครับ ตีกลองสุดมาหนึ่งเพิ่งพูดนะครับแต่ก็ จะปิดไลน์แล้วครับโอเคเด้อขอบคุณเพื่อนติดตามนะครับโอเคเด้อ ขอบคุณโฮมกันครับโฮมกันรับสมัครนักร้องมาครับรับสมัครนักร้องมา โฮมกันมารับสมัครนักร้องครับ ผมกับมาจากเด้อแล้วแต่แฟงเด้อรับสมัครนักร้องมาครับ แล้วแต่พี่แฟงเด้อผมมาจากเด้องานนี้ผม ผมมาจากเด้อผมผมเป็นผมเป็นมือกลองเด้อผมไม่รู้เรื่องกันนี่เด้อผมก็แจมแจมไปนะครับก็ กับคุณโฮมกันครับโฮมกันบ้านปลาขาวนะครับรับสมัครนักร้องมาครับเออรับด้วยครับมารับมารับมาเลย สมัครนักร้องไปเจอกันทางใต้เหมครับไปทางใต้เหมนะครับไปพอกับคุณครูเกลี้ยงเลยนะครับ ทีมงานเดียวกันครับผมกันทีมงานเดียวกันนะครับแล้วก็เล่นกันละบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายเด้อโอเคนะ บ๊ายบายนะครับผมปิดไลฟ์นะครับเสร็จสิ้นเด้อ แต่แฟนก็ยังเล่นอยู่มวนไปอยู่นะครับ เสร็จไปครับ เสร็จละบ๊ายบายนะอ้าวบ๊ายบายนะครับเสร็จสิ้นเด้อ